ก็ล่อลวงเด็กนักเรียน ในโลกโซเชียล ปลอมโปรไฟล์เป็นหนุ่มหล่อหรือ หลอกเกมนะครับ TICAC เกี่ยวกับอะไรนะครับหนึ่ง อ่านมาดู X Sex เด็ก เน็ต รวมกันก็จะเป็นเรื่องของ TICAC นะครับ อ่ะพูดพร้อมกันลูก เซ็กเด็กเน็ต นะครับก็จะเป็นเรื่อง Facebook อันนี้แหละ Instagram ไลน์ TikTok ครับสิบแปดกลโกงนะครับที่ที่แจกให้เมื่อสักครู่นะครับก็จะมี ที่ยอดฮิตตอนนี้นะครับอันดับหลอกสินค้าออนไลน์โดนกันเยอะนะครับ โทษห้าปีนะครับ แล้วก็มีโทษปรับอีกนะครับ แต่ถ้าไม่ยินยอมก็ไปซ่อนในห้องน้ำห้องอะไรที่มันมิดชิดนะครับแล้วก็ปิดมือถืออย่าคุยกันนะครับหรือจะส่งไลน์ เอส เอส หาผู้ปกครองนะครับ สู้ ซ่อนหนีไม่ได้ก็ ที่เราจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ยิงเนี่ยมีอะไรบ้าง
หนีซ่อนสู้ครับ
อ้าวทวน
หนีซ่อนสู้ครับ
ทุกข์ร้อนมีภัย เรียกใช้ตำรวจเมืองสมุทรสงคราม